ชาวบ้าน เพิ่นเพิ่นแตกตื่นเงินหมื่นกันเนาะ เพิ่นเพิ่นซื้องัวงัวมันละแพงขึ้นอยู่ที่นี่
แม่ครับตามกระแสเพิ่น
เออพี่น้องครับ
มาดินมาเท่าวันซื้อไว้เด้อมาหน่อยว่าเอาต้นละหาว่าพันหกพันเป็นต้นละหมื่นเลย
เมื่อวานบ่ได้พ่อโต
ชาวบ้าน
บ่ไหลซื้อ
เออ
เพิ่นแตกตื่นเงินหมื่นกันมาที่นี่มาซื้องัวตลาดงัวมันแพงขึ้นก็บวก บวกตัวหนึ่งกับตัวละเป็นเกือบพันสองพันผลได้พี่น้องครับ อย่างแม่ลูกตัวนี้หลายไปไหนเอนี่
เราว่าไว้สองหมื่นแปดพันครับ
พุ่นน่ะ <laughs> ตัวนี้
กระแส
ตัวนี้แตะกอนได้สิถึงสองหมื่นแปดเนาะ
แม่นครับ
กี่หมื่นกว่า
เอ้ยเอา
สองหมื่นนี่ละ
ก็อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวแพงหลายอย่าฟ้าวขึ้นราคาหลายเนาะเอา เอากำไรพ่องามๆเลยเนาะ ตรงที่ละสองหมื่นแปด งัวเอ จะขอไปใส่เลยเอ
ของละมา
เออ ลูกงามอยู่เนาะลูกมันงามอยู่ มันก็ห้องไว้หลายอยู่ได้เพิ่นว่าเนาะ
ต่อต่อได้หลายบาท
เอา สองหมื่นแปด
สามพัน
ลูกเอาหมื่นสาม ตอนรับกระแส ทุกสนามปรับขึ้นหมดพี่น้องครับขึ้นขึ้นก็ขึ้นว่าหลายแต่ว่าจะห้องหลายเดี๋ยวมันจะขายยากอีกละ คันมันคันว่าหายมันถือมันกับ ตัวนี้สมัยก่อนมันอยู่ประมาณหมื่น ประมาณหมื่น สองหมื่นโผล่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ลูกมันเพิ่นห้องหมื่นสามได้นี่ถูกเพิ่นห้องหมื่นสาม ลางดีครับผม งัวนี่ประมาณ หกเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนก่อนเนาะงัวนี่เฮ้ยอี
เดี๋ยวก็ตัวนั้น
ขอเหล็กนี่เอไปไป ขอเหล็กให้เพิ่นได้ไป
ศูนย์แปดสี่ครับ
ครับ
เก้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าสี่สองครับ
ครับศูนย์แปดสี่เก้าสี่ศูนย์เจ็ดเก้าสี่สองงัวคันทะลุ
ส่งไฮฟรี่ ร้อยกับหากิโล
ต้นลูกเพิ่นหมื่นสามไหม
แล้วลูกเพิ่นครับหมื่นสามเพิ่นออกกันทั้งแม่ทั้งลูกสองหมื่นแปดลดได้
หมื่นแปด ตอนรับเงินเงินหมื่นเลยเนาะ <laughs> ว่าตัวนี้แต่ก่อนประมาณสองหมื่นหกโคู่นี่นี่มาเบิ่งตัวนี้ตัวนี้เอามาม่านมาม่านเอามาม่านมาให้ แม่ม่านเด้อจักเดือนเลย
สิบสามเดือนครับผม
สิบสามเดือนแม่บวช มีลูก
สามเดือนผมอยากเบียดเอง
มีลูกมาสองตัวได้เนาะสองสองตัวตัวสามมีทอง เบิ่งเขามาเนาะเพิ่นตัว แม่บวชใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้เนาะ นี่ซื้อแนวนี้ไปบ่ขาดทุนพี่น้องครับมันมีลูกแท้ในท้องเนาะ สมสมโคมโตหรือสมสมหลอดไว้
ผมหลอดแยกเพียดครับผม
ฮะ
ผมหลอดแยกเพียดไปครับผม
แยกเพศบ่
นี่ครับ
โอ้ เออเอาเอาเอาห้องเท่าไหร่ก็
ห้องสองหมื่นสองครับผม
เศร้าสองเอ้ยสองหมื่นสอง มาละจักเดือนเฮ้ย มาจักเดือนล่ะ
มา สิบสามเดือนงัวมันไหนงัวมันบอกหยอกกัน
โอ้
มาสิบสามเดือน
เอาเอาอันเนื้อเนาะ
ครับ
อันเนื้ออันเนื้อเด้อบ่แม่นมาเด้อพี่น้องเด้ออันเนื้อผมก็ถือว่าอยู่มันนมมันน้อยๆนั่น <laughs> เอาเบอร์มาเพิ่นที่เนื้อ
ศูนย์หกสี่
ครับ
หกสามเจ็ด
ครับ
สามสี่สามเจ็ดครับผม
ครับผม
ตั้มมารินครับผม
อ่านเป็นเนื้อไปเนาะหมู่บ้านหมู่บ้านตลาดวลินยังไง
ฮะ
ตลาดวลินวัน
คือคักครับผมว่านเบิดตั้งแต่
ตลาดตลาดวลินแตกเขาว่า
ตลาดแตกแต่ว่าตอนรับขึ้นงัวแพงขึ้นบอกโลด กินงัวเป็นเนื้อนี่เอาไปยังครับกับมือใดมือเสียเนี่ยเนาะ
นี่กันครับผม
เท่าไหร่ล่ะนี่
สองหมื่นสองครับ เท่าไหร่
ไปอยู่บอกว่าลินว่า
ไป
ผมว่าวารินเขาขายงัวดีเนี่ยบอกว่า
แมนแมนเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไปไปใส่เราไปก็อยู่แต่
เพราะว่า เงินหมื่นเป็นเหตุได้ตั้งมาเขาเจ้าก็ได้พูดว่า
สามสี่
ห้าก็มีสิบก็มีในบ้าน
เด็กน้อยเด็กน้อยมสี่ก็ได้
เนี่ย
ลูกหลานเราก็ได้มมสี่ขึ้นไปได้มสิบแปดปีนะเขาให้ เอาตีเป็นเนื้อไป ไอเลี้ยง อุ้ยงามตัวนี้ครับ โอ้เขาพูดลายพ่อใส่งบพ่อใส่ เอาแม่นาง ก็ ซื้อไว้พี่น้องเลือกซื้อกันแต่พี่น้องเบิ่งเอา
หมื่นสี่พันห้าร้อยผมซื้อ
สองตัวเดียวบ่ ซื้อแล้วบ่ ซื้อเรียบร้อย
หกพันห้าร้อยค่ะ
จับที่ละ
อ๋อมันบริเวณดอกมันเป็นหนังหลัก
โอ้ ตกลงห้องไว้เท่าไหร่อะเนี่ย
ซื้อแล้วครับแต่ว่าต้องขาย
ใส่ตัวขายใส่
ขายหมื่นหกพัน
โอ้พอจะขายหมื่นหกพัน
ครับผม
โอ้ยไม่ได้กำไรเร็วแท้ตอนนี้ <laughs> เออวีดอกครับมันซื้อหมื่นสี่มันขายหมื่นหก บอกหยอกกันถึงเนาะ
ครับผม
ตัวนี้แมนบอ
บ่ตัวนี้บ่แม่น
ของเพิ่นเนาะ
ครับผม แม่นตัวนี้
พอจะขายหมื่นหก
ครับผม
เงินหมื่นเป็นเหตุแล้วมาที่นี่ บอกแล้ว
ว่างันว่างันนี่แต่แค่หมื่น
เอาเอาพิจารณาเอา งามอยู่งามอยู่พี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ก็งามครับ เพิ่นให้ไรไปนี่ตัวนี้
ตัวนี้ผมให้สี่พันเพิ่นบ่ให้
โอ้เพิ่นห้องเท่าไหร่
เพิ่นห้องเพิ่นเสียหกพัน
โอ้หมื่นหก
เดี๋ยวรอบสองมานี่ขึ้นสองหมื่นเลยอีหลี เออขนาดแปดพันยังขึ้นหมื่นเลยเพราะเดี๋ยวบอกเลยว่าเงินเขาได้เท่านั้นไง
มันสูงนี่มึงเช็ค
แต่ว่ามันเลยไปแล้ว
เพื่อนนี่อ่านอ่านตลาดดีด้วยเอา มึงอ่านตลาดสุดยอดมึงจำไม่ได้ร้านนี้เด้อนี่อ่านตลาดสุดยอดแห้งมันแม่นคอมพิวเตอร์เด้อรอบสองวันนี้
ตัวนี้หมื่นหกเด้อ
มึงว่า
มาเอาเลขเบอร์มาก่อนเลย โทรศัพท์พอ ตัวนี้ก็หมื่นหกได้พี่น้อง
อ่ะศูนย์แปดศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดศูนย์แปด
แปดศูนย์แปด
หกหกเก้าหนึ่ง
หกหกเก้าหนึ่ง มองขายเลยหมื่นหกได้เนาะ เอาใครอยากได้
ผมเบิ่งประจำครับอยู่
ใครอยากได้ก็โทรมาเอา
แม่นครับ
ผมมาดอกสนามมานี่สองหมื่นผมผมผมก็นับเงินหมื่นอยู่จะเมื่อยกันนั่น <laughs> เมาทีครับสามสี่หมื่นว่าตั้งแต่พึ่งพึ่งลุกมือมือแรก
ผมเบิ่งอันน้ำโทรศัพท์ประจำ
ขอบคุณหลายพ่อขอบคุณหลายพ่อขอบคุณหลาย เบิ่งทั้งช่องเฟซทั้งช่อง YouTube พุ่นละ
ครับผมแม่นแม่น
มือแรงไว้แน่สิไปยโสได้มือแรงสิไปจอบไปจอบเบิ่งตลาดยโส ใครแม่นผมแล้วเวียกงานผมแล้วเร็วเด้ อันงานเลี้ยว เดี๋ยวสิยางผ้ายาง มาเบิ่งง่วงงางงัวเลี้ยงได้พี่น้องมันหลายแห่งมื้อนี้ครับกำลังเข้าหลายๆเลยมื้อนี้ ตัวนี้สองหมื่นแปด แม่ลูกลูกแม่ตัวนี้ลูกมันคือแตะกอนแตะกอนขายประมาณสองหมื่นหกโกนี่มันขึ้นก็ขึ้นห้องขึ้นเอา โอ้ยมื้อนี้งูเลี้ยงหลายว่ะ มีแต่สีแดงๆแจ่มๆเลยว่ะ นี่ก็สวยแล้วนี่ เอาเอา สองโตแล้วพี่น้องแดงๆเลยเด้อ เม็ดสามสิบบวกบวก คุยหลายปานใดเลยเว้ยลูกพี่ หลายปานใด คู่ เอาตัวนี้ตัวแรกตัวแรกนี่ตัวนี้
ตัวนี้หมื่นหกพันห้า
หมื่นหกพันห้า
ตัวละหมื่นแปด
หมื่นแปดมันชาติตระกูลมีเลยเนาะมันมันมีใบหลอดเนาะเนาะ เออใบหมื่นแปดก็หมื่นหกพันห้าเด้อครับ คันผู้ใดเห็นเห็นเห็นง่วงงานก็ฟ้าวซื้อเก็บไว้พี่น้องเจ้าหน่อย เจ้าหน่อยเขาว่ารอบสองมามันสิขึ้นหลายกว่านี้ได้เขาว่า ซื้อเก็บเก็บรอบนี้ไว้สูงเมตรสามสิบบวกบวก ผมก็ว่าบ่ได้ออกสนามมาอาทิตย์หนึงแล้วพี่น้องเพิ่งออกมามื้อนี้มื้อแรกเด้นี่ <laughs> เออ โอ้ ยอดสุดยอด พูนลอตเตอรี่เพิ่งขายกันเนี่ยว่าเพิ่นคึกคักคึกคืนกัน เอาถึกแดงธนงามพี่น้องครับ ตัวนี้หมื่นหกพันห้าตัวแรกนี่ตัวนี้หมื่นแปดเด้อครับแดงๆเครื่องเราเบิ่งนะเครื่องได้อยู่พี่น้องครับหางดีเด้อ กำลังเพิ่นยาวๆตัวนี้ไหมมันมันจะมันจักเดือนเลยเฮ้ยตัวนี้ตัวตัวหมื่นแปดใช่ไหม สิบเดือนบ่ ประมาณสิบเดือนกว่า ตัวอะไรกันเนาะอายุเพิ่นเนาะ อะไรกัน อุ้ยโอ้จะตำน้องเต็มเลยตัวนั้น ตั้งป๊อปลง เอามามามาเดี๋ยวจะตำกันหัวหัวโน มามาเรียกมาก่อนเร็วฝากไว้ให้พี่นะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามศูนย์สี่
สามศูนย์สี่
สองศูนย์สี่หก
สองศูนย์สี่หก ศรีสะเกษเท่าเนาะว่าศรีสะเกษเอาพี่น้อง หมื่นหกกับหมื่นแปดเด้อพี่น้องมันโทรมันต่อมาเอา โอ้ยมื้อนี้มีแต่งัวแดงๆนี่มื้อนี้เต็มสนามเลยงัวเลี้ยง สีแดงๆ ไม่ยังล่ะ ของไผล่ะเนี่ย ของไผรถมาล่ะนี่ โอ้พี่เองคักเอง คอนซ่อนครับ คอนซ่อนงัวเด้มื้อนี้มีแต่งัวงามๆมื้อนี้ครับเอา
ฮะ เอาพันหนึ่งทีเนาะ
ตัวหน่อยบ่พันเดียว
โอ้
แม่ลูก
ลูกอีกแล้วเพิ่นอาจจะใกล้จะบาทเพิ่นว่าคันอ้ายบอกซื้อก็สิจังซั่นตัว้
โอ
คือสิตัวก็รวมกับบ่ตัวเด้อ เอ้า มัน ก็ว่าลูกมันบ่ได้ทองบอกกันดอกสีบ่ได้คือของมัน แต่ว่าแม่นใกล้กันหลายเออ เออเออฮะ แม่ท้องมัน เดี๋ยวเอาไปเฮ็ดใบเด้อเฮ็ดใบเด้อ เออ
บอกแล้วเงินเงินหมื่นเป็นเหตุว่านเขาวาลินแหงกับบ่มีหัวสิขายเขาว่าพวกมัน
ไปซื้อไว้บ่ซื้อเลยว่านี่
โอ้ย
ซื้อบ่ลง
เดี๋ยวบ๊ายบายถ้าเกิดว่า คันผมบ่ติดธุระเนี่ยสิสิไปทางพุ่นยโสเบิ่งไปเบิ่งก่อนยโส ยโสแฮงหนักเลยเขาบอก เอ้ากล่องคู่ข้างอยู่แล้วว่าซั่น แม่ลูกลูกแม่ตัวต่อไป หมื่นหก แม่ลูกลูกแม่ตัวนี้หมื่นหกตัวนั้นขายละ
ขายแล้ว เรือก้มน่ะ
หมื่นหกบ่พ่อ
ครับผม
หมื่นหกบ่ แม่นั่นขายไปล่ะ
ขายแต่ลูกมันครับ
โอ้ลูกมันขายอะไรปานใด
ขายเจ็ดพันครับลูกมัน
โอ้
เหลือแม่มัน
เหลือแม่มันเนาะ
ครับ
ตัวนี้หมื่นหกเด้อพี่น้อง
แม่ลูกแม่อีกต่างหาก
แม่ลูก
ตัวเดียว
ตัวเดียว <laughs> ครับครับครับหมื่นหกพัน มันแค่ป่ะพ่อน่ะ มันแค่ป่ะ
ตัดขามันออกเนาะ
โอ้ เออเอาเบอร์ใส่เบอร์ตัวนี้ผมก่อนเร็ว
เอ้าเบอร์เบอร์
ศูนย์เก้าแปด เจ็ดหกสอง หนึ่งสามแปดสามโอ้ยหมวดมันเปิดเพลงเราจะไปไว้เดี๋ยวได้นะมันเปิดเพลงมาล่ำ
เออมัน
มันเขาเขาไปในเครื่อง
แมนครับ
เขาไปในเครื่องลงมาเลย
ว่าบ่หลายดอกครับ
มันมันมันเอาเมาหูอยู่นั่น
เออ
ผ้าตั้งอยู่นั่นผมไปมันมือน่ะพวกเมาอยู่นี่กุญแจรถผมเสียอยู่นี่ เดี๋ยวไปเอาสำรองมาใส่กลับไปหอดราศีโอ้ยรถจอดไว้กุญแจตกเสียอยู่หันล่ะ
ว่า
หมื่นหกเนาะ
ครับผม
หมื่นหก ใส่เบอร์อีกรอบหนึงเฮ้ย ศูนย์ศูนย์เก้าสาม หนึ่งแปดสาม หนึ่งหกสามสามง่วนี่ประมาณสี่เดือนกว่าเนาะ
ครับผม
สามสี่เดือนกว่า
ครับ
แม่เป็นง่วง ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงเนาะให้นมลูกเอา มา มาเบิ่งดอลลาร์หน้ากล่องมันวะ
ไปในไอ้พอเด้อขอบคุณครับ
โอ้ มดสนามยังงามตัวเดียวพี่น้องเออ
แม่มันสามตัวล่ะ
สุดยอดเลยเดี๋ยวนี้ห้าปีก่อนเนาะพอเนาะ
แมน
ห้าปีได้เท่านี้แสดงมันมันมันเกือบแค่เนาะ
เริ่มแค่
มันแมนมันแมนอยู่บอกค่อยหา
แมนแควแปดเหมือนแล้ว แควล้นเหมือนแล้ว
ห้าเดือนกับว่าเนี่ยโอ้ย
บอหาปีไหน
ไม่ไงเนาะ
หาเดือนจังไหน
ทายลงดูว่าไง
มันได้อยู่ดอกคุ้มเขาก็หูตัวบังเขาเนี่ยว่าน่ะ เห็นว่าเขาเอ็นบ่ตัวละปีเท่าเห็นบ่ มันขึ้นมาทีละปีทีละปีเห็นบ่
นี่ว่าเขามัน
เบิ่งเบิ่งง่ายๆตัวแต่บ่แม่นงัวทองอะไรมันเบิ่งเขาว่าอายุมันก็ไล่ตามเขาอะล่ะ
เออ
ถ้าแม่นงัวถ้าแม่นควายควายที่มันมันมีลูกกับงัวที่มีลูกมันสิมีบังบังบังอันนี้อายุปีมันเนี่ยบ่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าต้นที่หาข้างบนเนี่ยบ่นี่
หาปียังว่า
เอาซื้อไปเลี้ยงอนุรักษ์ไว้ หาบ่ได้ยังไงเอ้ยงัวแนวนี้
หาบ่ได้ล่ะจังว่า ว่าสิบ่ให้มันมาเด้มันถึงอยากมานำ
มานำเนาะมาต้อนรับเงินเงินหมื่น
มันห้องมันห้องรัดเลยบ่ไง
คูณ
มันแหงมานำตัวมื้อเช้า
เดี๋ยวจักบาท เดี๋ยวจักบาท
เท่าไหร่แล้วอีปอเอ้ย
หมื่นห้าร้อยต้นใดบาท
นั่น
โอ้ย
เออ
อันนี้ของแปลกของแปลก
เอาหลายเด้
ของแปลกมีตัวเดียวในสนาม
เออ หมื่นห้าร้อยอีปุ๊กกี้มึงเบิ่งกล้องไว้ เบิ่งกล้องอีหลาเบิ่งกล้อง
เออ เอาจูงไปจูงมาแล้วงูตัวเดียวจูงไปจูงมาเท่ากันนี่
เออ
เอาเบิ่งพี่น้อง ตัวแม่อีกต่างหากเด้พี่น้องครับเนี่ย
แม่
เอาเบิ่งเอาพี่น้องเด้อเบิ่งเบิ่งความงามของเพิ่นน่ะ อ่างมันดีเนาะ
ครับ
อ่างมันดีเด้สูงสูงเมตรหนึ่ง
บ่ถึงครับ
บ่ถึงซ้ำบ่
เก้าสิบเซนครับ
เก้าสิบบ่
อ่า
งัวพอสนองเฮา
บานก็สิน้อยลงอีกบาท เอาไปก็ ต่ำลงอีกเดี๋ยวบาท
เอ๊ะนั่นนี่ เนี่ยนี่มันได้ลูกเด้ได้ลูกนำบ่ปกติเขาสมเขาสมสม
สมมันก็ได้เลยเนาะก็สมพอพันธุ์
แต่ลูกมันดิ แต่มันดิเสียเสีย
เพื่อกันเนาะ
มันดิเสียเสียควายเนาะมันตัวน้อยโพดไหม
อ่า พอแต่ว่าเฮาสมพอพันธุ์คือกันน่ะแหม
โอ้โคมโต
น้อยๆได้ยินว่าสีเกตมีอยู่
โคมโตได้บ้านเนาะ
บ่
เอาไปโคมโตเอา
สมหลอดนี่ในแพทย์สีเกตได้ยินว่ามีอยู่
แคะแคะพี่น้องสายแคะ
เออ
สายอนุรักษ์เด้อตัวนี้ หมื่นก็ผ่าลอยอีพอไปไว้เอาไปงามขณะไปจะโสมือในได้ขายเลยได้นี่
แมน
คนที่มีคนที่ซื้ออยู่
สิไปอยู่มัน
ทำมาบ่ได้ออกมานี่
แงไปน้ำอยู่
เอาพี่น้องทำแม่นพ่อ
บ่ได้ขายก็บ่ไปหยัง
ทำแม่นพ่อสนองเราบ่ได้ปล่อยนี่บันสมปล่อยน้อยก็เห็นคลิปของโชคดีก็ไปไปรัดเอาอยู่มือเนอะยโส เอาไปยโสพุ่นละ
ก็ได้
รัดอยู่พุ่นเลยเอาเอาเบอร์มาพอ
เออ
เอาเบอร์มาก่อนเลย ศูนย์
เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
สามสามหนึ่งห้า
สามสามหนึ่งห้า
แมน เสียงรอนี่
พอสนองเสียงน้อยไปรักแล้วยืนโสเขามันขายไปไหนในตลาดตัวนี้
ห้าร้อย
แค่เกิน
เออ
แค่แค่
หาบ่ได้เด้
ห้าร้อยขาย
หาบ่ได้ได้ยังไงงัวแบบนี้มันบ่มี
บ่ได้ลด
มันบ่ได้มีมันบ่ได้มีหลายเด้
ก็ยังซื้องัวได้งัวงัว
แมนสำคัญแล้ว
เก้าสิบเส้นกว่า
ผมเป็น เอฟ ซี ของหัวหน้าได้นี่
ขอบคุณครับผม
ติดตามตลอดได้
ขอบคุณมากเลยครับผม เอฟ ซี มาจากบ้านไหนล่ะพ่อ
น้องน้องแว้งครับ
น้องแว้งบ่
ครับ
เอามามือได้เงินเขาบ่เงินหมื่นเขาบ่
ได้ได้ครับ
อยู่บ้านไหนจักโต
บ้านในสองสามคนอยู่
ฮะ
สามคนที่ของผม
สามคนมื้อนี้ได้งัวจักโตแล้วมื้อนี้
มือสีน้องก็ได้ไปสองตัว
นั่นผมบอกแล้ว
มือวัน
เขาเรียกว่า
คลิปหน่อยมือวันศุกร์น่ะ
เขาเอิ้นว่าเงินหมื่นเป็นเหตุได้มื้อนี้เนาะ
หัวหน้า
เงินหมื่นเป็นเหตุฮะ
วันศุกร์ที่แล้วก็ได้คลิปหน่อยแท้
เมา กุญแจรถเสีย
นี่ที่ซื้อแม่นี่เพิ่นห้องเจ้าบ่าว
คุณเมาอยู่พุ่นล้างล้างคอกบ้านไหนห้อยหมดพุ่น มาที่นี่พอสิกลับบ้านไปโคกหากุญแจรถเอาเด้อวันที่นี่คนนั้น นั่งรถโดยสารไปลงอยู่ราศีแล้วครับเอากุญแจสำรองกลับมา
ใหญ่มาจากบ้าน
อยู่ราศีพออยู่
ที่ท้ายก็เดี๋ยวเพิ่นห้องเจ้าบ่าว
ผมเบิ่งประจำเลยไง
นี่นี่ม่านเหรอตัวนี้
ใหญ่ลุงดูบ่
โอ้ตัวนี้มัน มันลามขึ้นเนี่ยมันใหญ่ม่านบ่
มาเจ็ดเดือน
โอ้เอา ของไผ่ของของเราบ่ โอ้เราซื้อแล้วเราซื้อแล้วนะ เดี๋ยวจะลงให้ไปเบิ่งน้ำเฟซบุ๊กมันเร็ว
ผมก็เบิ่งประจำ
เฟซบุ๊กมันเฟซบุ๊กมันถือไว้
ช่องโชคดี
ใช่ครับ โอ้ยขายแล้วลูกพี่ เดี๋ยวมึงถ่ายให้พี่น้องทางบ้านบ้างเด้อ อันนี้งามขนาดเลยพี่น้องครับนี่เงินหมื่นเป็นเหตุเท่าไหร่ล่ะ เท่าไหร่ สามหมื่นเก้าพันห้า สามหมื่นห้าพันห้า
เอาพวกไปส่งเขา
แปดเดือนกว่า นี่ครับเฟียมันยังสี่เวลาเวลามันได้ลูกมาลูกมันงามเด้ คูณสามหมื่นแปดพันห้า นับเงินใส่กันมามับเลยคุณนะ นับเงินใส่กันเรียบร้อยแล้วคุณนะ สามหมื่น กว่า
บ้านแล้วเนาะข่อยบ่
โอ้ยตัวนี้เด้อ
ติดถนนใหญ่บ่
สุดยอดสุดยอดเลยตัวนี้ครับ เอาไปขับไปคูณโลกไป ไปต่อยอดเนาะ ไปต่อยอดได้แบบนี้ดีได้พอได้เงินหมื่นมากก็มาซื้องัวไปเลี้ยงก็ได้เงินต่อไปอีกเงินต่อเงินทุนทุนเงินน่ะ เขาเรียกว่าคน คนที่คนที่ฉลาดซื้อฉลาดเลือกก็ สามารถเนาะ คักแห้งลามแห้งเนาะ งัวใหญ่ๆสิมาลูกลูกออกมาบ่ต้องบ่ต้องห่วงเลยนะมันสิงามคือแม่มันเลย ไปไปขับมาคูณโลก สามหมื่นกว่าสามหมื่นเท่าไหร่ก็หาพันหา โอ้ย ขอกโซลงถ่ายคือจังคือคักเลยวะ ผมก็น่าไปถ่ายลงอากาศก็น่ามานี่ โอ้ โอ้เพิ่นคือคักขนาดเลยเนาะสำลงท่าเพิ่นได้เงินหมื่นกันในละคน โอ้ยดาวประสงค์ลูกเพิ่นแล้วนี่
แต่แต่คนมาเต็มหามแต่คนเต็มแน่มาเต็มแน่เขาได้อยู่ กินเหล้าเมายางน้ำทางมาสานขาแกลูกพวกพวกอยู่แต่คนเต็มก็เขาเขาบ่ให้
นี่ยังคือบ่ได้เงินขนาด หมวดมันจะร้องบ่ล่ะโงด
ปฏิบ้าบ้าบางบ้าไม่ได้
โอ้ยเปิดเพลงว่ะ